หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FC Online ต้องที่นี่เลยครับ เพจซื้อขาย ไอ ดี เกม by o Shop มีบริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FC Online มีทั้งทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยไม่โกงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยาก และบริการโอน M เข้า ไอ ดี หลักอีกด้วย ตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี แล้ว เว็บ o Shop ใครที่สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
วันนี้หกชุดนะ แต่เดี๋ยวเราจะเอาเท่าไหร่ละเจ็ดสิบห้าชุด แล้วก็ ร้อยยี่หนึ่งชุดนะ ถ้ากับว่าถ้ากับว่าเราจะมีลุ้นเจ็ดประมาณเจ็ดใบฮะ ห้าชุด เออ ประมาณเจ็ดใบ ซี ซี มันต้องออกมาบ้างวะ แล้วก็ ที เอ็ม ใบหนึ่งวันนี้นะ เอามามาหกชุด ไปเลย
A few moments later.
มา หกหมื่นนะ เงินเอ็มก็สิบเก้าล้านล้านนะโอ้โห ไป วิ่งมารอที่หน้าปากซอยเลยอ่ะ เงินเอ็มประมาณสี่ล้านล้านป่ะ ประมาณสี่ล้านล้านครับ อ่า ประมาณนั้นนะ การ์ดก็ แต่กี่ใบวะเนี่ย ห้าสิบสามใบอ่ะ <laughs> ดูเช็คช่องมาเลย แล้วเราไหวไหมอ่ะ เราไปทีละใบแล้วกันเนาะ เราจะไม่รีบแล้วกัน ฟิโก้บวกห้าครับ โก้ต้องปีซีซีเด มาเรียกัสเซ่ มีการที่ต้องพวกมัดริดปะ แอล เอ็น ปะ ดี อาร์ ยี่สิบสอง สเตอริง เอส พี แอล ดี อาร์ สิว่ะครับ เฮ้ย เจมิลเนอร์เปล่าวะ ใช่ปะ เจอราดกูได้เจมิลเนอร์มันแพงอยู่นะร้อยยี่สิบเอ็ดอะแต่ไม่แน่ใจว่าตำแหน่งไหน <laughs> เอส จี หก น่าจะออกนะครับ แฟรงค์รายการต้องลองตั้งดูอ่ะ ช่วงนี้นักเตะมัน ค่อนข้างเฟ้ออยู่อ่ะ กิจดีไงคนเติมมันเยอะ แข่ง ช่วงนี้ครับ ช่วง เอ่อเดือนหน้าวันที่เท่าไหร่นะสิบสี่ เอริกราเมล่า สิบสี่ถึงยี่สิบกว่ายี่สิบหกมั้ง แข่งที่จีนครับ รอบนี้ แล้วก็ เอฟ เอ อ่ะ ก็ทรงนั้นอยู่แล้วปะตัวมัดริดอ่ะผมว่านะ ดี บี ยังแพงเลยลูดิเกอร์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวมัดริดมันแพงหมดแหละครับ อยู่ที่ พอจะอุ้ย ฟานเพอร์ซี่อ่ะใช่ปะวะ แม่งวนอยู่แถวเนี้ยร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ด มามา ไปแล้ว <laughs> โอ้โห อือหือ ประเดิมมาด้วยฮอลแลนด์และอินเตอร์ครับ ชอบยูเว่มากกว่านะ มันยูปีกมันหายากกว่าผมว่า อุ้ยหาเอ็มจากไหนเหรอ กิจเนี่ยนะครับ เติมกิจเนี่ย วู้แล้วมาไง โอ้ <laughs> อาแปดมาแปดมา เอดินโอ้โหเจ็ดเอดินเชโก้ ไม่ถึงว่ามันได้ได้ stat ได้ร้อยยี่สิบสองได้อะไรหน่อยเผื่อไป ทำประโยชน์ได้หน่อยวะนี่มันทำอะไรได้เลย เอดินเชโก้ โอ้มัน hard work อีกแล้ว เดนมาร์ก ซี บี โอ้โหใครวะเนี่ย แอนแอนเดอร์เซนเหรอ ของพาเลทเหรอตัวนี้ <laughs> มาเรื่อยๆ <laughs> ใครวะเนี่ย โอ้ยทับโซบาร้อยยี่สิบสองมันไง ไง <laughs> อ่ะได้อยู่ ได้อยู่ ว่าใครวะ นี่โจ๊กเอาให้โอเคถือว่าเลเวอร์คูเซ่น ซื้อลาบูบูอ่ะอุ้ย เตียง อินด้วย อินติงเอลเอ็น <laughs> เฮ้ยฟิโก้ใช่ปะ โอ้โหละไม้หก ลูกปากเลยอ่ะ ลูกปากรอเลยตะเกียหูไม่งั้นนี่เท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบสามป่ะวะใช่ป่ะร้อยสิบเก้าร้อยเออร้อยยี่สิบสามอ่ะ อ่า ตอนนี้เอลเอ็นมันหายไปละ อ๋อซีซีเหรอวะซีซี มีเขียวอะนะซอน ยูเว่ ไหน อืม คือมันให้เลย อะไร แล้วสรุป คำรามไหมเนี่ยคุณ ฮะ สเปน วิและสเปนใหม่วันนี้ก็ เข้าวินนะเดชใช่ปะ สวัสดีครับคุณเขียวสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับ โอ้ มาอีกแล้ว บราซิล ตูตะ รายการนี้มันต้อง ได้หน่อยวะ อังกฤษ เฮ้ย และ ใช่ป่าวะ ลอสบัคลี่ โอ้มันออกมาให้อะไรวะเนี่ยบวก เจ็ดบวกหกตัวดีๆก็ออกมาบวกหกมันไม่แปดให้เลยว่ะวันนี้เฮ้ย อ่ะตัวดีๆหน่อย hard work ตัวเดิมเลยอ่ะ สามแปดอะเขาเนี่ย จะมันกว่านี้นะถ้าถ้ามันมาลั่นๆนะตอนนี้ ไม่เขาฝักเลยวะ เฮ้ย โอ้โหแล้วมัน เหมือนได้ยินอ่ะมาให้เลยลอสบัคลี่ ซีซี ฮะ ใครวะ โอ้โห เกาเกาผมไม่งั้นนี่แต่ก็ เอา ไม่อุตส่าห์ออกซีซีมาแล้วมันอะไรวะเนี่ยอ๋อ <laughs> เฮ้ยมันเพิ่งออกมันเพิ่งออกแบบป่ะไอโลเปสตัวเนี้ย อะไรอ่ะ <laughs> ถ้าถ้าแต่ก่อนน่าจะแพงอยู่ อันนี้ไม่น่า ฮาร์ดเวิร์ก อังกฤษ ใครวะ โอ้โหมิเชล อันนี้จริงๆไอแพ็ค Icon Moment นี่ผมก็ยังไม่ไม่ค่อยรู้นะว่าสรุปมันเปิดอะไรได้บ้าง แบบว่า พวกเปเล่อะไรอย่างงี้ไม่รู้มันเอาเข้ามาหรือเปล่าเพราะมันไม่มีให้เห็นเลยอะแม่งเป็นอะไรก็ได้ อ่ะตัวดีๆอ่ะสักตัวหนึ่งอองลีอ่ะมีแน่ นี่ไง นี่ไงอ๋ออองลี <laughs> มีเลย เฮ้ยแล้วตอนหัวออกมาตอนแรกผมมองหัวมันมันมันเหมือนองลีอยู่นะผมยังคิดว่าองลีเลยอ่ะคือในใจผมก็มีแหละแต่คิดแหละว่ามันจะเป็นเทเซเก้อะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบ อ่ะขอเซียเซเว่นหน่อยแล้ว อ่ะ คมหน่อยวะคมเชย โอ้ อังเดยยู ไม่ได้ลุ้นเลยวะ มีใคร มาโกลอยส์โอ้โหกอเซ่โอ้ ปีแล้ววะ ฮามันลิด โอ้โหแล้วไม่แปดแล้วจะแปดมันก็บอกแล้วแปดมันยังทำอะไรอย่างอื่นได้หน่อยวะนี่มึงมาเจ็ดแล้วทำยังไงนะอย่างเงี้ย อุตส่าห์ออกมาลิดมาและล่ะ ไอใบนี้หนักไปนะเนี่ยเอาจริง ไอใบ นี่ไงแล้วสเปนใหม่แน่เคซุนาบาส เฮ้ยใบนี้ไม่ได้ลุ้นนะเนี่ยมีทั้งห้าใบ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ เอช จี อ่ะฮาร์ดฮาร์ดเวิร์กยังดีอะฮาร์ดเวิร์กมันยังมีตัวลั่นๆอยู่ไง อืมมาให้เลยนะบราซิล ฮะ โลกิโลเหรอ โรบินสัน อ๋อ ไม่ได้อยากไปเที่ยวห้าง เอาซีซีมา ยูเว่ซีซีผมไม่ออกแต่ฮาร์ดเวิร์กให้เราเลยป่ะโอ้โหมียันญี่ปุ่นอ่ะ ใครวะ อู้ทาเกะคุโบะ ร้อยยี่สิบสี่เลยเหรอ โอเค โอเคอยู่อ่ะเป็นตัว หนึ่งในตัวละครที่ผมชอบอยู่ครับ เป็นนิวด็อกบาร์เมื่อวานมั้งนะ ดีดีเย่โซล่า ตัวเมื่อวานเลยดีกว่าใช่ปะ แต่ใช้ได้แต่มัน ดูอะไรไม่ได้ทุกคน รับปิดท้ายด้วย ซีซีโปรตุเกส เตาเก้าร้อยเอสโน่น่าจะยังไม่มีครับเรากำลังตามหามันอยู่ อาเซียขนาดเร็วทุกคนเร็ว อ๋อเนี่ยสี่ตัวบนที่ยังไม่มีออกองลีซีดานเมสซี่ โดองลีมาร้อยสิบสองไม่ใช่ร้อยสิบสาม ซีดานนี่ลั่นจริงนะ ถ้าซีดาน ประเทศมาก่อน ใครวะ โอ้อู้ร้อยยี่สิบเจ็ด ดีอยู่มัน โอเคอยู่ ไม่รู้จะควรจะดีใจหรือเสียใจดีวะเป็นไอโคเซ่ตอนนี้ กับร้อยยี่ก็ถือว่าใช้ได้อะผมว่าผ่านอยู่อะ มันเป็นโคเซ่ไง ก็ไม่รู้ว่าจะควรจะดีใจหรือเสียใจดี
จะทำฟูลยูเวนตุสหรือมิลานดีครับ
ฮะอยู่กับผมตัว เอาไม่รู้ว่าอยู่กับใครบ้างไม่รู้อะแต่ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ทักมาแล้วกันครับ เอาเอาแค่นี้ <laughs> บวกเก้าคงไม่ไหวว่ะซูม อ่ะซูมมาขอพลังหน่อยเว้ย ขอยืมพลังหน่อยนะ น้องเก้นเหรอจะบอกนะ อันเดียวโอ้โห มัน กระชากอารมณ์เลยอะจากร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นร้อยยี่สิบเอ็ด ห้าใบท้ายโคตรคุ้มอะบางวะคุ้มจัดคุ้มจริง เว็บเด้งเหรอเฮ้ยสวัสดีครับน้องเขต เว็บเด้ง อุ๊ โอ้โห ยาย่านะเดชร้อยยี่สิบสี่ มันต่ำสุดมัน ร้อยยี่สิบสองใช่ไหมเออตอนแรกผมก็ว่าด็อกบาร์นะเว้ยแต่ว่าพอเป็น ซี เอ็ม ผมก็แบบ ยาย่านะเดชแล้วอ่ะ วันนี้ต้องดีกว่าเดิมไงน้องชาย อาร์เจนตินาเฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ปะวะเมสซี่ ไม่ใช่เมสซี่มันคือตำแหน่งอะไร กูไม่รู้ กูตื่นเต้นเลย โอ้ใจเต้นเลย เมสซี่มันคืออะไรอ่ะ ซี เอฟ หรอ ฮะองลีองลีองลีแน่ๆ โอ้โห อะไรอ่ะ อยากตัดมัน มันเขี้ยวเลยว่ะ โปรตุเกสมา เฮ้ยสองใบแล้วนะ ขอร้องละ ขอร้องละขอร้องละให้งิ้งหน่อยขอร้องละ มันมาอีกแล้วอย่าบอกนะมันอย่านะ คุณอะ เออเหมือนมันมาตอกย้ำเราอะว่าแบบอองลีมันไม่ใช่ เอส ที อ่ะเรียกหน่อยเลยเนี่ยตอนเนี้ยไม่ไม่ฮาเลยตอนเนี้ย มันกระชากอารมณ์ผมมากเลยเนี่ย ตั้งแต่เมสซี่ละทำใจเต้นเลยแล้วก็มาอองลีเนี่ยแล้วมันก็มากระทืบเหมือนตอกฝาโลงอ่ะ เอาเมาจิ้มไปที่เลขหนึ่ง ไม่ตื่นเต้น ไม่ตื่นเต้น ยับหมา คาบิเช เรียบร้อย พันนาวาโล ร่างอืด ได้เท่าไหร่อ่ะโหหนักกว่าวันนี้สองสี่ห้าหก ไม่ไหววะ หกสิบ หกชุด นะก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ไม่มีตัวให้เอาไปเช็คใช้เลยเดี๋ยวมิลา